แสดงธรรมจบลงคนบรรลุธรรมมากมาย พระองค์เสด็จขึ้นไปสู่ดาวดึงส์เทวโลกจากจุดนี้ด้วยการเก้าสามเก้า แล้วก็หายไปในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก คนไม่รู้หรอกพระองค์หายไปไหน แต่พระอนุรุทธะผู้มีทิพยจักขุญาณอันเลิศอยู่ในที่ประชุมนั้น ได้บอกแก่หมู่ประชาชนทั้งหลายว่า บัดนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เสด็จขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดา ประทับอยู่ณปันดุกัมพลศิลาอาสน์และจะแสดงธรรมโปรด พระพุทธมารดาพร้อมทั้งเหล่าพรหมเทพเทวดาทั้งหลายเป็นเวลาไตรมาสสามเดือน คนทั้งหลายก็ห้อมล้อมรอกันอยู่ตรงนี้แหละ พระพุทธเจ้าจึงมอบหมายให้กับพระมหาโมคคัลลานะได้แสดงธรรมโปรดผู้คนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดสำคัญจุดเปลี่ยน และถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งของแดนพุทธภูมินั้นเราจะได้บูชาสักการะด้วยกันนะฮะในทางด้านนั้นนะวานโมสามพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตคนมากมาย
ผู้คนมากมาย
บรรลุธรรมาภิสมัย
บรรลุธรรมาภิสมัย
แล้วจึงเสด็จไป
แล้วจึงเสด็จไป
จำพรรษา
จำพรรษา
แสดงพระอภิธรรม
แสดงพระอภิธรรม
โปรดพระพุทธมารดา
โปรดพระพุทธมารดา
พร้อมเหล่าเทพบุตรเทพธิดา
พร้อมเหล่าเทพบุตรเทพธิดา
จนบรรลุโสดาปัตติผล
จนบรรลุโสดาปัตติผล
เป็นอันมาก
เป็นอันมาก
ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก
ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
มีจิตเลื่อมใส
มีจิตเลื่อมใส
มีใจศรัทธา
มีใจศรัทธา
จึงขอน้อมบูชา
จึงขอน้อมบูชา
ด้วยเสียงกล้าวนี
ด้วยเสียงเกล้านี้
้ ขออานุภาพ
ขออานุภาพ
แห่งการบูชาสักการะนี
แห่ง้ การบูชาสักการะนี้
จงเป็นกำลัง
จงเป็นกำลัง
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้มีฤทธิ์มีกำลัง
เป็นผู้มีฤทธิ์มีกำลัง
สามารถเอาชนะ
สามารถเอาชนะ
ปัญหาอุปสรรคทั้งปวงในชีวิต
ปัญหาอุปสรรคทั้งปวงในชีวิต
นับแต่บัดนี
นับแต่บัดนี้
้ ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความสะดวกคล่องตัว
มีความสะดวกคล่องตัว
ทั้งทางโลก
ทั้งทางโลก
และทางธรรม
และทางธรรม
เข้าถึงธรรมโดยง่าย
เข้าถึงธรรมโดยง่าย
เข้าถึงธรรมโดยพลัน
เข้าถึงธรรมโดยพลัน
นับแต่บัดนี
นั้บแต่บัดนี้
เป็นต้นไปด้วยเธอ
เป็นต้นไปด้วยเถิด
สาธุ สา ธุ สาธุ อนุโมทามิ อ้าวจบอย่างงด